วันนี้ติดเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max หนูจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดนคร ติดเดี่ยวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะพี่โกติ วันนี้น้องแนนคนสวยกับ Isuzu D-Max ก็อยู่กันที่นครพนม ที่แรกก็จัดไปเลยกับโบสถ์นักบุญอันนา เป็นโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่เกือบร้อยปีแน่ ที่ต่อไปเราจะไปหาของดีอร่อยๆกินกันค่ะ ถึงแล้วค่ะลำพูนปลาเผา เดี๋ยวตามแนนเข้าไปชิมข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ปลาเผาร้านคุณพี่นี่แซ่บมากๆ พี่บอยคะ เวลาพี่บอยไปรับปลาเนี่ย พี่บอยขับรถอะไรไปคะ
อีซูซุดีแม็กครับ การเข้าโค้งการอะไรสบายมากเลยครับ รูปร่างลักษณะรถสวยครับ เหมือนขับรถสปอร์ตสักยังไงไม่รู้ครับ
นี่ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อแนนจะพาไปเที่ยวชายหาดกันค่ะ
อืมนครพนมนี่นะมีชายหาด
นี่แหละค่ะ ชายหาดนครพนม เหมือนชายทะเลมากๆเลยล่ะค่ะ แต่สันดอนทรายตรงเนี้ยไม่ได้มีตลอดนะคะ จะมีแค่ช่วงหน้าแล้งก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม มันดีมากอ่ะพี่โกะอย่าลืมมาเที่ยวให้ได้นะคะ
ชายหาดแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมนะครับ
สาวอีสานยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์